และนี่ก็คือโซนของงาน TGS อันนี้คือโซนที่ทุกคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับ มันอยู่ในงาน gamescom asia x Thailand Game Show นะฮะที่เรียกว่าเป็นโซน B2B หรือว่า Business to Business นะครับ ซึ่งเป็นโซนที่บริษัทเกมจากทั่วโลกนะฮะมาเปิดตลาดนะครับเพื่อมองหา Publisher หรือว่าหานักลงทุนในประเทศไทยหรือแถบ Southeast Asia นะครับ ซึ่งวันนี้นะผมได้รับเกียรติจากบริษัท MegazoneCloud นะฮะให้มาเยี่ยมชมที่บูธนะครับ แล้วก็บูธเนี่ยโซนด้านหลังเนี่ยเขาเรียกว่า K-Game Playground ซึ่งรวม 16 บริษัทที่มีทั้งแอปพลิเคชันนะฮะรวมถึงเกมที่ในเกาหลีเขาฮิตกันมาก รวมถึงเกมที่อยู่ในระหว่างพัฒนานะครับเขาอยากจะเปิดตลาดมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่ในแถบบ้านเรานะครับผมก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่งาน Thailand Game Show มีอะไรแบบนี้ และ MegazoneCloud คืออะไรนะครับลองไปฟังคุณอูกีชิกนะครับตัวแทนของ MegazoneCloud เดี๋ยวเขาจะเล่าให้ฟังไป
MegazoneCloud is managed service provider, and we help our Korean customers to deploy cloud service like AWS. Sponsored by Korean government, we are looking for cooperation between Korean and Thai gaming companies. We are looking for either Thai gaming developers or publishers. And thank you for inviting us to Thailand, and we'd love to visit Thai again.
เอาละครับสำหรับบริษัทแรกที่เราจะพูดถึงนะก็คือ TomaTalk นะครับคือ TomaTalk เนี่ยนะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นบริการส่งข้อความระดับโลกที่ใช้บล็อกเชนสามารถแปลภาษาได้ถึง 80 ภาษา สมมุติว่าเขาพูดภาษาอังกฤษออกมานะครับ TomaTalk ก็จะแปลเป็นไทยให้ แล้วก็ยังมีกระเป๋าเงินโทเค็นใน chain Solana และเกมบล็อกเชนต่างๆอีกมากมายด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณสนใจพัฒนาเกมบล็อกเชนหรือ NFT นะครับ TomaTalk ก็อาจจะเป็นบริการที่น่าสนใจ อันนี้ถือเป็นบริการที่ดีมากๆ ทุกคน Verse 8 เนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวมากๆนะครับ เพราะว่าทุกคนคงเคยมีความฝันว่าอยากจะสร้างเกมของตัวเองใช่ไหมแต่ว่าทุกวันนี้พอ AI มันถูกพัฒนาขึ้นอ่ะเขาก็เลยเอาเทคโนโลยีของ AI นะครับเอามาบวกกับการสร้างเกมทำให้เราสามารถสร้างเกมที่เราต้องการได้โดยใช้แค่ prompt เท่านั้น อันเนี้ยคือเกมที่เพิ่งสร้างขึ้นเมื่อตะกี้นะครับก็คือใส่ prompt ไปว่าอยากได้เกม Third Person หรือว่า TPS ที่แบบตัวเอกมีหูเหมือนแมวนะฮะแล้วก็พอสร้างมาปุ๊บอ่ะเวอร์ชันแรกมันอาจจะยังไม่มีต้นไม้ใช่ไหมเราก็เลยใส่ prompt ไปว่าแบบเฮ้ยเติมต้นไม้หน่อยเอาให้มันเหมือนป่าอะไรอย่างนี้นู่นนั่นนี่นะครับผมก็จะได้เกมหน้าตาแบบนี้มา ซึ่งสามารถควบคุมได้กระโดดได้นี่อย่างนี้เลยนะครับ ที่ทดลองเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นเองนะฮะถ้าเกิดคุณอยากทดลองใช้ Verse 8 นะครับอ่ะลองยกมือถือขึ้นมาแล้ว สแกน QR code นี้นะฮะ ปัจจุบันนี้ Verse 8 ใช้งานได้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากลองสร้างเกมเอง อยากลอง prompt ด้วยตัวเอง แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันรองรับแค่ 2 ภาษาเท่านั้นก็คือภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาเกาหลีนะครับ ถ้าเกิดใครที่เก่งภาษาอังกฤษมากๆ อยากลอง prompt อยากลองสร้างเกมดู ผมแนะนำเลยนะ ในอนาคตเนี่ยเขาจะมี plan ในระยะยาวก็คือเขาอาจจะเปิดแพลตฟอร์มนะครับที่รวมเกมที่ทุกคนสร้างไว้ในที่เดียวกัน แล้วก็ถ้าเกิดเกมไหนสร้างรายได้ทำรายได้ได้ก็อาจจะมีการแบ่ง revenue market share อะไรพวกนี้ เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่น่าจับตามองมาก ๆสำหรับ Verse 8 นะครับ อันนี้ลองใช้แล้วเอออันนี้ work ก็อยากให้ลองมาใช้กันเยอะๆนะครับ มันเข้าใจง่ายมาก ถ้าเกิดใครที่ใช้ ChatGPT เป็นอยู่แล้ว เหมือนกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของเกม Fighting Nations นะครับ ซึ่งเราได้คุยกับท่าน CEO ของบูธนี้ ซึ่งเขาเล่าเรื่องราวให้เราฟังมันสนุกมาก ๆ เลย หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ของ character ต่างๆ เอาให้ผมสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ มันคือเกมโดดร่มสไตล์ Fighting นะครับ ซึ่งมีคอนเซปต์ก็คือตัวของ CEO เนี่ยเขาเป็นนักเขียนด้วยนะครับ เขาเขียนหนังสือชื่อว่า Seraphim เป็น fiction เป็นนิยายนะครับ ซึ่งเล่าเรื่องว่าในโลกอนาคตเนี่ยจะมี UFO นะครับบินลงมาจอดที่ประเทศจีนทำให้จีนเนี่ยต้องจัดทัวร์นาเมนต์นะฮะเพื่อที่จะเอาชายหญิงจาก 200 ประเทศนะครับ เพื่อที่จะเอามาประลองกัน เพื่อที่จะหา 32 คนที่สุดยอด เพื่อเอามาขับหุ่นยนต์เซราฟีมที่แบบยืนอยู่ข้างหลังเนี่ย ที่มีปีกเท่ๆเนี่ย
อ๋อเพราะเซราฟิมเขาบอกว่าต้องมี6ปีก
อัน ใช่แล้ว
อ่า
base ก็คือมาจากคัมภีร์ไบเบิลเลย อันนี้นี่ผมชอบความที่เขาเอาหลาย ๆ อย่างมา adapt เป็นในแนวของตัวเองนะครับ แล้วตอนนี้ยังเป็นเวอร์ชั่นแบบทดสอบอยู่นะทุกคน มันก็จะเป็นการต่อสู้แบบ ที่ตัวละครชายหญิงเนี่ยต่อสู้กัน แต่ว่าใช้ move ของเขาเรียกว่าอะไรอะ martial art ของแต่ละประเทศสำหรับประเทศไทยเนี่ย
ศิลปะการต่อสู้
ใช่ก็จะเป็นมวยไทย
อ่า
แต่ว่าอย่างอินโดนีเซียก็จะเป็นแบบปันจักสีลัตเป็นกังฟูเป็นอะไรอย่างนี้ คือเขาบอกว่า เกม fighting เกมอื่นๆนะครับ มันมีข้อจำกัดหลายอย่าง แล้วก็ไม่ได้มี martial art ทั้งหมดทั่วโลก แต่ว่าทั่วทั้งโลกนี้มีศิลปะการต่อสู้มากมายเลยที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน แล้วก็น่าเอามานำเสนอในเกมของเขา คือในอนาคตเนี่ยเขามี plan ว่าแบบผู้เล่น100คนใน field เดียวนะครับ โดดร่มลงมาแล้วก็เลือกตัวละครลีลาการต่อสู้นะที่ชอบแล้วก็เอาลงมาซัดกันเพื่อหาความเป็นที่หนึ่ง อันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ ยังไงก็ ฝากนะฮะ Fighting Nations เอาไว้ในอ้อมใจด้วย จริงๆ ผมฟังแล้วผมมองประกายตาของท่าน CEO ผมรู้สึกว่าเออเขาคนที่เขามี passion ในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยว่ามันเจ๋งนะ แล้วก็น่าสนับสนุนนะครับ อันเนี้ยเขามีเกมมาให้ลองด้วยนะครับ ก็คือ Tag Tag Survival นะ ก็คือถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นเกมแนว Roguelite Survival นะครับแต่ว่าเกมนี้จุดเด่นก็คือเขาจะมีทั้งหมด 16 ตัวละคร 16 character ให้คุณได้ mix ทีมที่คุณแบบเล่นแล้วมันถนัดอ่ะ มันสามารถปรับเปลี่ยน character ได้ตลอดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูผมเขาให้ test ด้วย มาดู gameplay กันดีกว่าไอ้หนุ่มอ่ะอันนี้ผม pause ไว้นะฮะอ่ะลองกดไปต่อนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็น roguelite อ่ะทุกคน มันก็จะสุ่มเหตุการณ์ที่เจอนะครับ แล้วเราก็ต้องรับมือแล้วก็ลุยไปพอถึงจุดหนึ่งเก็บแต้มไปถึงจุดหนึ่งเราก็สามารถเลือก buff ได้นะครับว่า
บัฟให้ตัวไหนเอาอะไร
ใช่ตัวไหน
เกมแนวดนๆเลยอันเนี้ย
เออจริง
ไอดนชอบ
ไอ้โดนชอบเล่น
เออ
แล้วก็เนี่ยสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวละครเนี่ยมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์ buff ที่เราเลือกไว้นะฮะ เรียกว่าอลังการฟุ้งฟิ้ง อันนี้ก็สมมติว่าอ่ะเลือก buff นี้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะมี buff เวลาโยนไปก็จะแบบไฟลุกท่วมนะฮะ เป็นเลเซอร์ยิง แล้วก็จะมี cooldown ในการเปลี่ยนตัวละครด้วยนะครับ นอกจากเราจะเล่นแบบนี้นะครับ เขาก็ยังมีโหมดอื่นด้วย มีทั้ง PVP มีไต่หอ มีหลาย ๆ โหมดให้เล่นนะครับ ยังไงก็ลองดูผมว่าทุกคนชอบแหละ ตัวละครก็น่ารักด้วย บูธเนี้ยทีมพัฒนาไม่ได้มา แต่ว่าเราสามารถลองเล่นกันได้ทุกคนใน Steam นะครับกับ Forest Heroes นะครับ ซึ่งเป็นเกมแนวเขาเรียกว่าอะไรอะ roguelite Tower Defense นะครับเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเราจะต้องใช้ตัวละครสัตว์ป่าต่อสู้กับพวกพืชที่มันกลายพันธุ์แล้วก็บุกรุกเข้ามา โดยการใช้การ์ด skill ในการช่วยเหลือช่วยในการเล่น support ทีมของเรานะครับ เขาบอกว่า role ของมันเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นเทพธิดาพิทักษ์ป่าที่ต้องปกป้องผืนป่าจากศัตรูที่เข้ามารุกรานนะครับ เกมผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกับเกมแนวนี้อยู่พอสมควร แต่ว่าเกมนี้เป็นเกม single player ที่สามารถแบบจ่ายทีเดียวแล้วเล่นได้เลย ตอนนี้อย่างที่บอกไปมีใน Steam แล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อมาเล่นได้นะฮะ ลองดูตัวอย่างเกมก่อนอย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยว่าเอ้ยเราถูกใจเกมแนวนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเกมแบบนี้มันเป็นเกมกินเวลาชีวิตนะ แค่แบบว่าถ่ายแป๊บเดียวคือแบบเที่ยงคืนไม่รู้ตัวมันเพลินมันเพลินจริง
เล่นเพลินๆยาวๆไป
ใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนน่ะรู้จักชื่อโยกังกันดีอยู่แล้ว เพราะว่าในบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ดังนะครับ แต่ว่าบริษัท Klei Game เนี่ยเขาก็ซื้อ IP ของโยกังมานะครับ มาสร้างเกมแนว idle ที่ชื่อว่าโยกัง Fire Dragon นะครับ ซึ่งเกมแนว idle ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ก็เป็นเกมที่มีตัวละครแล้วตัวละครมันจะตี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 ฟาร์มของมันแค่เราปล่อยไว้เฉยๆนะครับ พอเราเข้าเกมอีกทีเราก็จะได้ทรัพยากรมากมาย ตัวละครก็จะเติบโต level up อะไรอย่างนี้นะฮะก็จริงๆแล้วอ่ะมันมีระบบกาชาเปิดสุ่มตัวละคร ซึ่งกราฟิกของโยกังเนี่ยก็จะถูกทำให้เป็นแบบแนว SD น่ารักน่ารักในลักษณะนี้นะครับ นอกจาก idle ที่แบบว่ายืนตีมอนเก็บเวลแล้วเนี่ยเขายังมีระบบในการสร้างเมืองอัปเกรด เรียกว่าความเจริญโยกังเนี่ยมันจะมีทั้งฝ่ายธรรมะ และก็ฝ่ายอธรรม ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่ามันต้องเป็นสงครามของสองฝ่ายที่จะต้องยึดดินแดนกัน คือสมมติว่าคุณเลือกธรรมะ มันก็จะมีชาวธรรมะอยู่ฝ่ายเดียวกับเรา มีกิลด์มีตีบอสนะครับ ช่วงวันที่ 30 ตุลาเนี่ยก็จะ launch เกมนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ส่วนในช่วงปีหน้าเนี่ยก็จะเปิดทั่วโลก หรือว่าช่วง Southeast Asia บ้านเราก็อาจจะได้เล่นกันในช่วงนั้น ซึ่งเท่าที่เห็น footage แล้วรู้สึกว่าเออเฮ้ยเกมนี้น่าสนใจ ถ้าเกิดเป็นชื่อเกมโยกังก็แทบจะขายคนบ้านเราได้แล้วอะ่ะ แล้วก็เป็นเกมแนวใหม่แนว idle ที่มันไม่เคยมีมาก่อนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยว เปิดบริการเมื่อไหร่ก็รอมาตามกันก็แล้วกัน อันนี้ดูจากภาพดูจาก present แล้วก็เออน่าสนุกดี กาชากันสนั่นแน่นอน Platina Lab เนี่ยก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่ไม่ได้เอาเกมเข้ามาโชว์นะครับ แต่ว่าตัวเกมเขาเนี่ยเสร็จแล้ว แล้วก็วางจำหน่ายใน Steam แล้วนะครับ ในราคา 810 บาทนะฮะ แล้วก็จะมีแพ็คเพลงอีก 300 กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว rhythm นะครับ เป็น music game ที่ตัวโน้ตจะร่วงลงมา แล้วเราใช้คีย์บอร์ดในการเล่นในการกดจำนวนโน้ตเพื่อที่จะปลดล็อกตัวละครที่เรียกว่า Database นะครับ ตัวละครเนี่ยเขาก็จะมีความน่ารัก มีความเป็นแนวอนิเมะ แล้วเพลงในเกมเนี่ยก็จะเน้นใช้เพลงแบบเพลงอนิเมะโวคาลอยอะไรอย่างนั้นน่ะ นอกจากเพลงพวกนี้แล้วเขาก็ยังมี original music ด้วยนะครับผมที่สามารถเล่นได้นะฮะ ยังไงก็ลองไป ตามกันได้นะครับใน Steam 810 บาท ถ้าเกิดใครที่สนใจลองกดดูตัวอย่างก่อนได้ ลองฟังดูก่อนได้ แต่ผมว่ากว่าจะปลดล็อก Database ทั้งหมดเนี่ย ผมว่าเกมมันยากพอสมควรเลยนะ ใช่ป่ะ อาร์ตเป็นคนที่เล่น music game รู้สึกว่าเกมนี้มันยากไหมเท่าที่เราดูเมื่อกี้
ต้องกลับบ้านไปลองฟังเพลงดูก่อน เพราะถ้าเพลงโดนใจก็อยากจะเล่น เพราะว่าพวก
หรอ
music game อะถ้าเพลงมันถูกแล้วเรียกว่าถูกหูเราอะเราจะอยากเล่นเว้ยเออ
แล้วเรื่องของความ challenge อะไรเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันท้าทาย เพราะว่าเกมเนี้ยเขาบอกเขาจะมี story ด้วยนะ
อ่า
ถ้าเกิดอยากจะรู้ story ให้ครบเนี่ยอยากรู้เนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็ต้องปลดล็อกตัวละครให้ครบว่างั้นเถอะ
ใช่ตัวละครน่ารักดี
นะครับเนี่ย ใช่น่ารักน่ารักแต่เพลงเพราะหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่อง
น่าสนใจ
เพราะว่าตอนเนี้ยเราอยู่ที่งานเนี่ยเราไม่ได้ฟังเพลงนะครับแต่เดี๋ยวต้องกลับไปฟัง บูธนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมที่ชื่อว่า Thanks Light นะครับ เป็นเกมที่ผู้พัฒนาเขาทำกันแค่ 4 คนเองนะ แต่ว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกมแบบ Portal แล้วก็ Superliminal นะครับ ซึ่งเป็นเกมแก้ปริศนาเป็นห้องๆอ่ะ คือคอนเซปต์เกมเขาดีนะ Thanks Light เนี่ยก็คือเราจะมีไฟฉายที่เอาไว้ส่อง object ต่างๆ อันเนี้ยเป็นกิมมิคที่ทำให้คุณเห็นภาพได้ง่ายๆ คือ ภาพเนี้ยคุณจะเห็นเป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหมแต่พอมันโดนแสงปุ๊บคุณจะเห็นรูปทรงที่แท้จริงของมัน อย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้น่ามันจะเป็นแบบเป็นคิ้วแบบเป็นลูกบาศก์อ่ะ เจ๋งดีอ่ะแล้วพอไม่มีแสงคุณก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ ซึ่งเราต้องใช้รูปทรงพวกนี้ครับในการเขาเรียกว่าอะไรแก้ puzzle เพื่อที่จะหาทางไปต่อ ถ้าเกิดใครที่อยากทดลองเล่นด้วยตัวเองนะครับ ก็ลองโหลด demo มาเล่นได้แล้วใน Steam นะฮะ แล้วก็เขาเขียนไว้นะครับว่าแบบถ้าเกิดคุณกด wish list เอาไว้เนี่ย ก็ถือว่าแบบมันช่วยชีวิตพวกเราได้มากจริงๆนะครับ ยังไง dev เขาก็หวังการ support จากทุกคนนะครับ เกมนี้จริงๆ เกมนี้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าคุณคิมเซยงนะครับ เป็นอดีตโปรดิวเซอร์ของ RO และ Ragnarok Online แล้วก็ Tree of Savior เนี่ยเป็นคนที่พัฒนาเกมนี้ขึ้นมานะครับ นี่ก็คือ Chrono Maze คือดู artwork อ่ะ สวยมากนะ art น่าสนใจแบบโคตรๆ อันนี้ก็จะเป็นเกม MMO RPG
อ่า
แบบ ผมว่า MMO อ่ะ ทุกคนเข้าใจอยู่แล้วก็คือเกมเก็บเวลนะฮะ
อ่า
ซึ่งมี plan ที่จะเปิดช่วง Q2 ในปีหน้านะครับ ก็เก็บเลเวล ตีบอส ภายใต้กราฟิกที่แบบว่า สดใสน่ารัก
น่ารัก
ภาพมันจะแบบฟุ้งๆ อารมณ์แบบ Tree of Savior คือเรียกว่า ยกข้อดีของทั้งสองเกมอะมาไว้ในเกมนี้นะครับเขาว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ test ไง แต่ว่าภาพที่คุณเห็นในหน้าจออยู่ตอนนี้ก็คือแบบมันก็เป็นเกมที่ดูดีจริงๆนะ แล้วก็ ถ้าเกิดใครที่เป็นคอ MMORPG อยู่แล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากเล่นเกมนี้แน่นะครับ ยังไงก็รอนะครับปี 2026 ช่วง Q2 ช่วงต้นปี เอาจริงไม่นานเกินรอนะ เพราะอันเนี้ยตุลาแล้ว ใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ 7-8 เดือนเท่านั้นเอง อาจจะได้ลองกัน บูธของค่าย Play Mephisto Waltz นะฮะ แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้มา และเกมเนี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยเล่นเนี่ย ก็ เกมออกมานานมากแล้วนะสำหรับค่ายนี้กับ Little God of the Abyss นะครับ แต่ว่าวันนี้เขามีเกมใหม่มาแนะนำก็คือ Slayer the Demon Haunted Worlds นะครับ คอนเซปต์ในการสร้างเกมนี้เขาบอกว่าถ้าเกิด Nintendo อยากจะทำเกมแนว Souls-like ขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเกมจะเป็นแบบเป็น top eye view อ่ะ แล้วก็เดินเป็นช่องๆ นะครับ แก้ปริศนานะครับ แก้ puzzle แล้วก็ความยากของมันเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่คุณเจอบอส คุณต้องจำ pattern ของมัน ก็คล้ายๆแบบพวก Elden Ring พวกอะไรเงี้ยเกมที่แบบบอสยากๆอ่ะ ถ้าเกิด
Souls-like Souls-like
เกมแนว Souls-like ที่แบบบอสยากๆอ่ะ ถ้าเกิดคุณพลาดทีเดียวเนี่ยก็เรียกว่ามีโอกาสสู่ขิตได้ตลอดเวลา ถ้าเกิดใครที่ซาดิสชอบความท้าทาย อยากเจอเกมยากๆ เข้าเส้นเข้าไส้ บอกเลยว่า Slayer The Demon of Haunted World เนี่ยเป็นเกมที่คุณควรลองนะครับ มีแล้วใน Steam ใช่ไหม
มีแล้วใน Steam
ราคา 369 บาทนะครับผม
300 กว่าบาทอะจำไม่ได้ละ
มีใน Steam ราคา 300 กว่าบาทเท่านั้นเอง ยังไงก็ไปลองกันได้นะครับ ดูเกมพง gameplay ถ้าเกิดถูกใจอยากเสพความยากแนะนำเกมนี้จาก Mephisto Waltz ถ้าเกิดคุณไถ Facebook เนี่ยคุณอาจจะเคยเห็น ad ผ่านหูผ่านตากันมาบ้างกับ Legend of Avatar นะครับ ก็เป็นเกมแนว Idle 3D ที่ ได้รับความนิยมมากนะครับที่เกาหลีเขาบอกว่า คนเกาหลีเนี่ยงานยุ่ง แต่ว่าแหมงานยุ่งหุ้นก็ต้องเทรดทองก็ต้องซื้องานก็ต้องทำแต่ก็อยากเล่นเกมด้วยทำยังไง เขาก็เล่นแนว idle นี่แหละ ซึ่งมันเกมแนว idle อ่ะมันก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะเปิดทิ้งไว้แล้วกลับไปทีก็กด collect ของนู่นนี่นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นเกมแนว idle แบบ side scroll แต่ว่าจุดเด่นของเกมนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอ่ะเท่าที่คุณเห็นเนี่ย ผมบอกเลยนะ character design กับ artwork ของเกมนี้นะครับ มีความโดดเด่นมากๆ เรียกว่าอ่ะนักวาดฝีมือใช้คำนี้แล้วกัน ของโคตรดีดีไซน์อย่างสวย คือถ้าเกิดใครที่แบบชอบแนวแบบเก็บ character แบบสวยๆ อะไรเงี้ย บอกเลยเกมนี้อันนี้เลยแนะนำ จริงๆ
บ้านเราเรียกว่าเกมผู้บริหาร
ของดี ใช่
เออ
ว่ามีให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้ QR code อยู่ตรงนี้ก็ได้ ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจไป search นะฮะ เปิดมือถือเข้ามา จีที่หน้าจอตอนนี้คุณก็สามารถโหลดเกมเล่นได้แล้วกับ Legend of Avatar จ้า เดี๋ยวผมจะกลับไปลอง เพราะว่าชอบลายเส้นชอบ character design ส่วนตัว I Love Coffee เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่สาวๆ ในเกาหลีใต้เนี่ยชอบเล่นกันมากนะครับ ก็จะเป็นเกมน่ารักน่ารักที่เราจะได้รับบทเป็นเจ้าของร้านกาแฟที่ลูกค้าจะแห่แหนเข้ามาต่อคิวสั่งออเดอร์นะฮะแล้วหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือด้านล่างของจอมันจะมี puzzle อย่างที่คุณเห็นอยู่เนี่ยเมื่อกี้ผมลองเล่นนะครับ มันก็จะมีพวกแบบเราก็ลากพวกบิสกิตไปผสมกันนะครับ แล้วก็ผสมผสมผสมไปเรื่อยๆ จนได้ของที่ต้องการ แล้วเราก็จะได้เงินกลับมาทำให้เราสามารถขยายร้านจ้างพนักงาน เพิ่มเติมนู่นนั่นนี่ คือเป็นเกม puzzle ที่มีไว้ฝึกสมองต่างจากแนว idle นะ ถ้าเป็น idle นี่ก็จะแบบชิลๆปล่อยชีวิตปล่อยจอย แต่ว่าอันนี้นี่คุณต้องโฟกัสกับมันสำหรับคนที่ชอบความท้าทายนะครับ ยังไงก็รอติดตามนะ ไม่รู้ว่าปีหน้าจะมา Southeast Asia แล้วรวมถึงประเทศไทยหรือเปล่าสำหรับสาวๆที่ชอบเกมแนวน่ารักกราฟิกน่ารักเป็น น้องสัตว์น้อง furry อะไรแบบนี้ I Love Coffee เนี่ยคือคำตอบของคุณนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยเกมจาก dev เกาหลีนะครับ สิ่งที่ Z5 Game นะครับ หรือว่า Z5 อ่ะ Z5 เขาเอามาก็คือเกมที่ชื่อว่า Pixel Heroes Adventure นะครับ ก็จะเป็นเกมแนว Idle แบบ Pixel ที่คนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย Idle อีกแล้วเหรอพี่มันแตกต่างกันยังไงอ่ะอันนู้นก็ Idle อันนี้ก็ Idle นี่ก็ Idle อีกแล้ว มันแตกต่างยังไง คือเกมเนี้ยเท่าที่ผมคุยกับผู้พัฒนานะเขาก็บอกว่าความแตกต่างก็คือโอเค แน่นอนว่ามันคือเกมแนวพิกเซลนะครับ แบบนี้เลยกราฟิกแบบนี้เลย ก็จะเป็นตัวละครของเราที่แบบว่าเดินยิง monster ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่สู้กับบอส แล้วก็ drop พวก Equipment ต่างๆนะครับเคลียร์ dungeon เนี่ยนะฮะก็จะมี Equipment drop นะครับแล้วก็ Equipment แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีพวก Element มีธาตุที่ได้เปรียบเสียเปรียบก็ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ แล้วนอกจากนี้ที่มันเด็ดกว่านั้นเลยก็คือเกมเนี้ยถ้าเกิดคุณแบบคุณไม่ได้สนใจที่จะ make money นะครับก็สามารถเล่นเพื่อความสนุกหาเพื่อนใหม่ๆ อะไรพวกนี้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ make money เกมนี้มัน based on blockchain นะสามารถเล่นเพื่อที่จะเก็บเหรียญเก็บอะไรได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งตอนนี้เขาสามารถเล่นได้แล้วทั้ง iOS และก็ Android นะครับ ถ้าเกิดใครที่สนใจแนว Idle แบบอ่ะแค่ชอบภาพพิกเซลอยากจะเล่นแบบขำๆ ก็จัดได้เลยนะครับกับ Pixel Hero Adventure นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะเล่นเก็บลงเก็บเหรียญด้วยก็ลองศึกษาดูนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเล่นได้ทั้งสองแบบ ถ้ามัน อยากเล่นแค่สนุกมันก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ลองได้ ถ้าเกิดใครชอบแนวพิกเซลเนี่ยผมว่าไม่ผิดหวัง เพราะว่าตัวเกมนำเสนอด้วยกราฟิกที่แบบน่ารักมากๆนะครับ ไปกันต่อ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยพี่ทำไมบูธนี้มีแต่แบบเกม idle ทั้งนั้นเลย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่ฮิตที่เกาหลีอ่ะเขาก็พัฒนาออกสู่ตลาดนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าแต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน อย่างเกมนี้นะฮะ Vortex AFK เนี่ยผมกับอาร์ตก็ลอง test กันไปพอสมควรจนพอจะรู้ข้อดีของมันแล้วว่า เฮ้ยอ๋อโอเค มันประมาณนี้ Character Design ก็คือจุดเด่นของเขา ถ้าเกิดใครที่ชอบแนวโมเอะโมเอะนะฮะ น้อง maid คนนี้ก็จะเป็นตัวที่คุณจะได้เล่นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เท่านั้นฮะ มันจะมี skin ให้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรูปร่าง แล้วก็มีระดับความ rare นะฮะ นอกจากนี้นะครับ มันเป็นเกม idle ที่สามารถแต่งตัวละครหญิงให้น่ารักตามใจเราได้แล้วเนี่ย จะเวลาเล่นเนี่ยมันจะเก็บ level skill ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเก็บ level skill ถึงจุดหนึ่งเราก็สามารถเอา skill 2 skill มาผสมกันจนได้ skill ใหม่แบบสุ่มได้ด้วย และที่เหนือกว่านั้น อันนี้คือน่าจะไม่มีใน idle แบบอื่นก็คือสามารถ PVP กันได้นะครับ สูงสุดเนี่ยได้ map ละ 10 คน ซึ่งวิธีเล่นเนี่ยมันเหมือนการ invade สมมติว่าเราฟาร์มอยู่ใน field หนึ่งกำลังฟาร์มเก็บเวลอยู่นะฮะแล้วอยู่ดีๆมีคนเนี่ยบุกเข้ามาใน field เรา แล้วก็มาต่อสู้กัน อันนี้เนี่ยผมถามเขาว่าถ้าเกิดเราสู้ชนะแล้วเราได้อะไรแล้วแพ้แล้วเสียอะไรเขาบอกว่าขออุบไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเกมนี้นะฮะปลายเดือนนี้หรือไม่ก็ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนก็จะเปิดให้บริการแล้วที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจกราฟิกสวยมากนะ แล้วก็ลื่นมาก
ลมอลัง
แม้ ใช่แม้ monster มันจะเยอะแต่ว่าลื่นปรื๊ด นะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชัน demo เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวเกมจริงยังไม่ได้ launch นะ จริง ๆ แล้วผมว่า nature มันคล้ายๆกันพอสมควรนะ เพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยุ่งทำงานทำการกันมาก เกมแบบนี้บางทีก็อาจจะเป็นคำตอบที่เราไม่ต้องไปโฟกัสกับมันเยอะนะครับแต่ก็ฝากด้วยอ่ะยังมีอีกเยอะที่เราต้องไปกัน เพราะฉะนั้นไปกันเถอะไอ้หนุ่ม ENP Game นะครับนำเกมชื่อว่า Martian King นะฮะเข้ามาเปิดตลาดในบ้านเรา เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบูธไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเขามี QR code อันหนึ่งนะผมเข้าไปอ่านมาแล้วเขาให้ข้อมูลว่านี่คือเกม Idle แนวจอมยุทธนะครับ ซึ่งจุดเด่นเนี่ยก็จะมีการ PVP ทั้งแบบ 1v1 3v3 แล้วก็มี Guild War เรียกว่าสู้กันทั้งกิลด์แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเขาจะแบ่งแบบเป็นแนวจอมยุทธที่มีอาวุธได้ 5 แบบนะเอาเท่าที่ทราบนะที่ใน present นะผมก็จะเห็นดาบเห็นกระบี่ เห็นทวนเห็นหมัดอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถ custom ตัวละครได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็ business model ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกมกาชานะครับที่สามารถให้เราได้สุ่มชุดสุ่มอาวุธสุ่มนู่นสุ่มนี่นะครับเอามาต่อสู้กัน นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดและก็ตีบวกของได้ด้วยนะฮะอันนี้ถือว่า ก็ต้องเติมเพื่อความเป็นหนึ่งไออย่างที่บอกไปว่ามันมีเกม Idle เยอะจริงครับ แต่ว่ามันก็จะมีหลากหลายรูปแบบทั้งกราฟิก ทั้งแนวทั้งเดี๋ยวก็น่ารัก เดี๋ยวก็พิกเซลนู่นนั่นนี่ มีทั้งแบบสร้างเงินเก็บเหรียญได้อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ ซึ่ง Martial King เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ พอได้คุยกับเขาแล้วนะครับ ผู้พัฒนาก็brief มาว่าคอนเซปต์ของเกมเนี่ยก็คือ inspire มาจากResident Evil หรือว่า Silent Hill อะไรพวกนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับhorror อะที่เราต้องเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่มันแบบอ่ะ setting เกมเนี้ยเหมือนเราตื่นมาเราจะรู้สึกว่าเราอยู่ บนเรือที่เราต้องเอาตัวรอดแก้ปริศนาแล้วก็ผจญภัยเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันตรายให้ได้นะครับ ซึ่งความยาวของเกมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 10 ชั่วโมงถึงจะจบ แต่ว่า demo ที่เขาเอามาให้เล่นวันนี้ก็คือ 2 ชั่วโมงเลยนะ ก็จะเป็นการแก้ปริศนาอ่ะลองดู อย่างตรงเนี้ย ผมก็งงแล้วนะ ว่ามันต้องไปยังไงอ่ะมีลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา อ่ะผมต้องเลือกอันไหน มันก็ต้องไปตามหาเบาะแสว่า เอ้ย มันใช่หรือเปล่าตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ละที่ก็จะมีแบบ มีคำใบ้เขียนไว้นะฮะ อันนี้คือเพิ่งเริ่มเกมเลย เหมือนเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลอ่ะ
เราเรียกว่าแบบเป็นปริศนาเรือผีอย่างนี้ได้ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่ามีผีหรือไม่อย่างไรนะ
เออ
แล้วนี่คืออะไรครับเนี่ย กระดิ่งเหรอ อ่ะเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ มันคืออะไรวะ
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเฮ้ยไม่รู้อ่ะ มันอาจจะเป็นการย้อนเวลาอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีโน้ตมีกระดาษโน้ตด้วย อ๋อ เป็นไอ้นี่ เป็นห้องแบบห้องเขาเรียกว่าห้องอะไร ห้องสวดมนต์
อ๋อ นึกว่าห้องล้างบาป
ห้องสวดมนต์ห้องสวดมนต์
ห้องสวดห้องสวดอ่า
ห้องภาวนาอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจ เกมนี้นะครับมี plan วางจำหน่ายใน Steam ในช่วงเดือนเมษาปีหน้านะครับ ใครที่ต้องการก็สามารถกด wish list ไว้ได้เลย ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจค้นหาชื่อเกม Senara The Sacrament นะฮะสามารถนี่ QR code อยู่ตรงนี้ ยกมือถือขึ้นมาสแกน แล้วไปกด wish list กันได้นะบัตร now นะครับผม แต่เท่าที่ดูเนี่ยอันนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นเนาะเราก็ยังไม่เห็นว่ามันมีความสยองอะไรบรรยากาศของเรือก็ดูเป็นเรือปกติที่ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรแต่ผมเชื่อว่าถ้าเล่นต่อไปอ่ะเมื่อกี้ผมยืนดูคนเขาเล่นอ่ะมันไปถึงฉากน่ากลัวมันก็สยองใช้ได้เหมือนกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 16 บูธของ K-Game Playground ที่นำมาโดย MegazoneCloud บอกเลยว่างาน gamescom asia x Thailand Game Show ปีนี้นะครับ เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดมิติใหม่ๆของการลงทุนเกี่ยวกับวงการเกมและอย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ปีหน้าฟ้าใหม่ก็รอติดตาม MegazoneCloud ไว้ให้ดีนะครับ ว่าเขาจะนำความเป็นไปได้ใหม่ๆ อะไรเข้ามาในบ้านเราอีก วันนี้การท่องเที่ยวเราก็จบลงเท่านี้ครับ ไปละจ้า สวัสดีครับ